นั่นก็ทราย นี่ก็ทราย โน่นก็ทราย ปลูกอะไรก็ยากไม่งามสักทีเพราะมีแต่ดินทรายนี่แหละ กัปตัน เค เอส ช่วยด้วย กัปตัน เค เอส มาแล้ว ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ ดินทรายมีคุณสมบัติเพียงยึดรากได้อย่างเดียวแต่ไม่ดูดซับธาตุอาหารและน้ำทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีแต่ก็สามารถปรับปรุงบำรุงดินทรายได้ง่ายๆทำได้ตั้งแต่ขั้นตอนหลังการเก็บเกี่ยวเช่นการไถกลบเศษซากพืชในแปลง หรือแม้กระทั่งการใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกรวมทั้งการปลูกพืชตระกูลถั่วเพื่อเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินและเพิ่มความสามารถในการดูดซับธาตุอาหารในดินนอกจากนี้ยังช่วยให้ดินอุ้มน้ำและเพิ่มการยึดตัวได้ดีขึ้น การปลูกพืชคลุมดินจะช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน การใช้วัสดุคลุมดินเช่นฟางข้าวจะลดการระเหยของน้ำที่ผิวหน้าดินและยังไถกลบเพื่อปรับปรุงดินได้อีกด้วย หากบำรุงดินทรายด้วยวิธีเหล่านี้เรื่อยๆอินทรีย์วัตถุในดินจะเพิ่มขึ้นทุกปีความสมบูรณ์ของดินก็จะส่งผลให้พืชผักงอกงามตามไปด้วยนั่นเองครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้เริ่มต้นเกษตรชีวิตดีคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต